บรรยายทั้งหมดภาพข้างหลังอบตหนองยาเราเนี่ยแหละครับ แล้วตั้งอยู่หน้าทาน นะตั้งอยู่หน้ายา นี่นะครับมาท้าไทย ทำให้สุขภาพของท่านดีขึ้นแล้วไม่น่าที่สมควรที่จะสนับสนุนนะครับ ผมจะถ่ายเป็นวีโอนะทุกท่านถ่ายเป็นภาพแล้วเราก็มาส่งแบ่งกัน ว่าของดีอำเภอพุทธมณฑลเรามีปลูกอะไรบ้างหลายอย่าง ครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับท่านนายอำเภอท่านอิทธิพงศ์จักรีมงคลนะครับ ท่านใส่ชุดจิตอาสามาด้วยกำลังตัดผักอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะวันนี้ ประธานประเสริฐปีนี้มีสปอนเซอร์ใช่ไหม มีทุกปี4 ปีแล้วนะครับ ส่งเสริมคนทำความดีเขาหาเมล็ดพันธุ์ให้ครับเขาจัดหาเมล็ดพันธุ์ให้ ทานได้ทุกต้นทานได้ยันรากเลยไหมเนี่ย
หมวดเอาโทรโข่งมาหน่อยหมวด เอาโทรโข่งมาประชาสัมพันธ์หน่อย
ขอบคุณครับ อันนี้ลูกสาวของหมวดยูนะครับนี่เขาเป็นจิตอาสาอยู่แมคโครไม่หมดเพราะมันแน่น ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยนี่เป็นอาชีพอย่าง
หวานครับ
ทำไมถึงกล้ากิน
ไว้ใจได้เลยว่าแปลงนี้ไม่ใช้สารเคมี
ถ้าใช้สารเคมีล่ะ
ใช้
ไม่ใช้ค่ะไม่ได้ใช้
ไม่ทานครับ
ไม่ทาน
จริงๆ 100%ค่ะ 100%
อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ใช้
ไม่งั้นกำนันไม่กล้าหรอกค่ะ
คนเดิมกล้าไหมอ่ะ
กำนันท่าน กล้าค่ะกำนันท่านกล้าเพราะว่าปลอดสาร
นี่ทานให้เห็นสดๆครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไง
เป็นไงคะ
มันจะมีความหวานกรอบซึ่งไม่เหมือนผักที่เหม็นเขียวที่ตลาด
กรอบค่ะ ใช่ ใช่ใช่มันจะไม่เหม็นเขียวเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดยา
ไม่เหม็นครับ
มันจะแตกต่างนี่ข้อดีเพราะนั้นเราก็
แบบนั้น
นี่เราใช้
จะพยายาม
แล้วสังเกตนะสังเกตนะคะ
พูดแทนประชาชนว่า
จะเป็นรูๆนิดนึงเนี่ยอ่ะจะนิดนึงอ่ะ
นิด
นิดหนึ่ง
ก็จะมีนิดนึง
หนึ่งนี่ครับ
อีกคำหนึ่งดิอีกคำหนึ่ง
นะคะ มันไม่ใช่แบบ
มันเล็กไปแล้ว
เอาเล็กหมดแล้ว
ในโครงการของพชอนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอนะครับรวมถึงวันนี้เราร่วมไม้ร่วมมือกับจิตอาสาภาคประชาชนนะครับวันนี้เรามาทำการแปลงสาธิตนะครับเรามาเริ่มจากการสอนการปลูกผักนะครับเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะเอาการปลูกผักเนี่ยไปปลูกเองที่บ้านได้นะครับการปลูกผักเนี่ยเราไม่จำเป็นบางทีเราไม่มีที่ดินนะครับแต่เรามีการสาธิตที่จะมีการปลูกผักจากถังปลูกผักจากกระถางนะครับที่ใช้พื้นที่น้อยๆนะครับปลูกผักคอนโดอะไรต่างๆนะครับก็ชาวบ้านก็สามารถที่จะไปปลูกผักได้ในที่บ้านนะครับแล้ววันนี้ร่วมกับทางหมวดยูนนะครับที่เป็น กลุ่มที่ปลูกผักนะครับปลูกผักคะน้าแล้วก็เป็นถึงวันที่เราจะสามารถที่จะแจกจ่ายผักคะน้าชาวบ้านนะครับ เราก็มีการตัดผักนะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามารถมาตัดกันได้เลยนะครับ เป็นการทำจิตอาสาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจาก ทางประเสริฐนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนในโครงการครั้งนี้นะครับ รวมถึงภาคส่วนต่างๆนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็อยากให้พวกเรานะครับในการมีบ้านนะครับ มีพื้นที่นะครับ เสียเวลานิดหน่อยนะครับ แต่เราสามารถที่จะปลูกผักเองง่าย ๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามากินได้ ผักเนี่ยปลอดภัยไม่มีสารพิษด้วย ถ้าเราปลูกเองนะครับรวมถึงเราสามารถลดรายจ่ายนะครับ ในการที่เราจะเอาไปซื้อผักที่ตลาด แล้วผักพวกนี้โตง่ายนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาเรียนรู้นะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้ตรงหน้าอบต.ศาลายาได้ครับ ขอบคุณครับ